สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นทางด้านนักปรุงน้ำหอมเวร่าแนกันอีกนะโอเคเดี๋ยวเราถอดรหัสเลยรอบนี้ hunter นะครับเป็นทางด้านของอันวาเนาะโอเคเดี๋ยวเราถอดรหัสเลย เขากำลังเชื่อมเครื่องไหนไงเชื่อมเครื่องเรียบร้อยแล้วน่าจะมากลาง map นะเพราะว่าพี่พงษ์นะครับเขาบอกว่าเอออาหารมันอยู่ใกล้ๆผมด้วยก็เลยให้ผมหนีเดี๋ยวผมไปซ่อนก่อนดีกว่ามันอาจจะมา นั่นไงจริงด้วยมันน่าจะเห็นผมนะใช่ปะเอ้ย ยังเอ้ยมันมันเหมือนมันกำลังมันเหมือนมันคิดว่าผมยังอยู่ในนั้นอยู่ โอเคดีผมซ่อนในนั้นละ ไปแล้วมันมันเหมือนเดินไปทางโรงงานละโอเคผมส่งสัญญาณว่ามันกำลังเดินไปทางโรงงานละ ถ้าไปโรงงานพี่พงษ์อยู่ตรงแถวนั้นด้วยอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเจอพี่พงษ์ขึ้นมาแย่แน่ โอเคเดี๋ยวผมกลับไปถอดรหัสเครื่องเดิมดีกว่า โอเคพี่พงษ์เขาฉีกมาพี่พงษ์เขาไปปั่นตรงประตูอ่าโรงงานละ อืมน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวผมได้ถอดรหัสต่อเลยดีกว่า โอเคตอนนี้ผมสามารถสลับขั้วได้ละเอ๊ะทำไมหัวใจเต้นนะเฮ้ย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 เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันมาทางผมแล้วนั่นไงมันเห็นผมแล้วอุ้ยไม่โดนไม่โดน โอเคอุ้ยไม่โดน อุ้ยวิ่งอ้าวโอ้ยโดนแล้วหนึ่งฮิต แย่ละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีนะครับว่าเพื่อนเขามีประจุไฟฟ้าเหมือนผมอะเขาก็เลยช่วยแชร์ damage ให้นะตอนนี้ทุกคนโดนไปทีโดนเจ็บแค่สิบห้า damage นะยังยังได้อยู่ผมยังวิ่งต่อได้อยู่ โอเค เขาดักปะเขาดักไงโอ้เขาหน้าต่างเฮ็ดโอเคพังไม้ไป โอเคเดี๋ยวฉีกเข้าตรงนั้นดีกว่าฉีกเข้าสองไม้ดีกว่าอุ้ยมันจะยิงประจุไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องต้องหลบ อุ้ยแย่ละ ฮึดโอเคสวยครับกดน้ำหอมได้ตอนนี้ผมโดนตีไปสองฮิตละ อุ้ยประจุฮึดโอเควางไม้ไป อย่าอย่า แน่รู้รู้นะรู้นะไม่โดนหรอก อุ้ยตรงนี้ต้องโดนแน่กดน้ำหอมเลยคืออุ้ยโดนจริงด้วยอ้าฮึดโอเคโดนเรียบร้อยกดล่างได้โอเคโดนไปสามฮิตละ โอเค ฉีกสปินดีนะเมื่อกี้มันตีไม่โดน ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ตอนนี้เสร็จไปแล้วสองเครื่องครับเหลือเหลือเหลือสามเครื่องเฮ้ยยายาเฮ้ยไม่ตีหรอกเฮ้ยจะไม่รอดักหรอกเฮ้ยยาละยาละ กดน้ำหอมฮึดโอเคสวยครับน้ำหอมสามชีวิตตอนนี้โดนไปสี่ฮิตแล้วนะโอ้โหยังรอดได้อยู่โอ้โหน้ำหอมอึดมาก เฮ้ยอุ้ยไม่โดนโดนมันจุ อย่าอย่าอู้ดีนะมันจะพุ่งไม่โดนฮึดพังไม้ไป ฮึดพังไม้ไป วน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 อย่างนั้นละ ได้โดนประจุอ้ายโดนไปละห้าฮิตแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับยังไหวอยู่เพื่อนรับ damage ให้อีกนะตอนนี้ทุกคนเจ็บคนละสามสามโดนสามสิบ damage แล้วยังได้อยู่โอ้ยมันตามไม่หยุดเลยน้ำหอมผมก็หมดแล้วด้วยอ่ะ โอ้ยประจุโอเคเนี้ยประจุหมดพอดี <laughs> อย่างน้อยก็ได้ฟาดไม้ว่าสะใจ <laughs> โอเคได้อยู่ยังวนได้อยู่ ยังวนได้อยู่โอเค อย่า อุ้ยตรงนี้มีประจุอ่ะไม่ได้ไม่ได้ผมเข้าตรงนี้ดีกว่า อ้ายโดนประจุอ้ายโอ้ยโดนแล้วหกฮิตโอเคครับตอนนี้ผมเจ็บเอ่อ damage ไปเก้าสิบ damage นะโอเคยังยังไม่ล้มยังได้อยู่ยังวิ่งได้อยู่ แต่ว่าเลือดก็แบบหืมจะปิ่มหัวมากจะตะจะล้มอยู่แล้วยังได้อยู่ยังได้อยู่เหลือเครื่องเดียวละเฮ้ยตอนนี้เพื่อนๆปั่นนั้นได้เกือบเก้าสิบแล้วโอเค ใครให้จุดเครื่องใครให้จุดเครื่องยังไม่ได้ฟังให้จุดเสียงเสียงหลังไมค์นะครับได้บอกว่าปล่อยเครื่องไม่ทันที่บอกปล่อยเครื่องไม่ทันโอเคน้องฟังปล่อยโอ้นกโอเคโอ้โหโดนไปเจ็ดฮิตแล้วก็ยังไม่ล้มเอาว่ะน้ำหอมเจ็ดชีวิตก็มาแล้วตอนนี้ แต่ว่าน่าจะได้แต่ว่าไม่ใช่เจ็ดชีวิตอะมันต้องแปดชีวิตต่างหากอะไม่ไหวแล้วแบบนี้ต้องโดนแน่เลย เรียบร้อยโอเค โดเอาดิต้องตีตั้งแปดทีอะกว่าจะตายอะโดนไปตั้งแปดฮิตอะ <laughs> โอ้โหสุดยอดน้ำหอมนี่โคตรถึกยิ่งกว่านาอีกอะโดนตีเท่าไหร่ก็ยังไม่ล้ม โอเคผมโดนนั่งละตอนนี้ผมก็ส่งสัญญาณให้เพื่อนบอกเลยว่าไปได้เลยไม่ต้องรอละทิ้งผมไปเลย ทิ้งแบบไม่ต้องทิ้งเยื่อใยดี <laughs> โอเคเรียบร้อยจ้าเกมนี้ถึงผมจะกลับคฤหาสน์แต่ผมก็ชนะนะเอาเด้ <laughs> เออไหนดูซิขอดูบทสรุปตอนท้ายเกมหน่อย ชนะเยี่ยม เนี่ย best deduction โอ้โหเจออันวาเทียฟรีด้วยเนี่ยแต่เขาก็ใช้ประจุโหดมากเลยนะดีว่าผมหลบได้นะเย่